วิธีดูแลทำความสะอาดช่องปากของลูกน้อยในช่วงที่ฟันยังไม่ขึ้นหรือว่าฟันขึ้นแล้ว คุณแม่สามารถดูแลได้อย่างนี้ค่ะสำหรับเด็กที่กินนมแม่ล้วนนะคะ นมแม่อย่างเดียวเนี่ยยังไม่จำเป็นนะคะที่ต้องทำความสะอาดช่องปากก็ได้นะหรือถ้าคุณแม่จะให้เกิดความคุ้นเคยในการดูแลช่องปากก็ควรที่จะมีการใช้ผ้าชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว หรือใช้ผ้าก๊อซเนี่ยค่ะเช็ดทำความสะอาดปากลูกเช้าเย็นก็ได้ แต่ไม่ต้องไปเคร่งครัดนะคะเหมือนลูกที่กินนมผสม แต่ถ้าลูกลิ้นเป็นฝ้าขาวนะคะ คุณแม่ก็ให้ใช้ผ้าขาวสะอาดเนี่ยค่ะบางๆนะคะ เช็ดทำความสะอาดอย่าลืมชุบน้ำต้มสุกก่อนนะคะ ให้ตรงโคนลิ้นหรือว่าปลายลิ้นที่เป็นฝ้าขาวนะ ถ้าฝ้าขาวจากเด็กที่กินนมแม่เนี่ย ฝ้าขาวนั้นก็จะหายไปเอง คุณแม่ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นเชื้อราไหม จะมีเชื้อโรคไหมนะคะ เพราะว่าเด็กที่กินนมแม่อย่างเดียว ส่วนใหญ่จะไม่เกิดเชื้อราในช่องปาก เราจะทำความสะอาดช่องปากนะคะ หลังจากที่กินนมหรือไม่ทำก็ได้สำหรับเด็กที่กินนมแม่อย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าคุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมผสม หรือจะนมแม่คู่กับนมผสม ควรที่จะเน้นในเรื่องของการเช็ดลิ้น เช็ดกระพุ้งแก้มนะคะ เช็ดช่องปากของลูก เพราะว่าเด็กที่กินนมผงเนี่ยโอกาสที่ลิ้นจะเป็นฝ้าขาว โอกาสที่จะเกิดเชื้อราในช่องปากได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องหมั่นใส่ใจในการทำความสะอาดช่องปากหรือว่าลิ้นของลูกสำหรับเด็กที่กินนมผสมนะ ถ้าเป็นได้ก็เช้าเที่ยงเย็นเลยก็ดี แต่ถ้าเด็กที่กินนมแม่นะคะ แค่ทำความสะอาดเช้าเย็นก็เพียงพอแล้วนะคะ เมื่อฟันของลูกเริ่มขึ้นนะคะ เด็กบางคนฟันอาจจะขึ้นเร็ว เด็กบางคนอาจจะฟันขึ้นช้า เมื่อฟันของลูกเริ่มขึ้นเนี่ย แนะนำให้คุณแม่ใช้แปรงสีฟันของเด็กนะ ที่ขนอ่อนนุ่มๆเนี่ยค่ะ ทำความสะอาดฟันของลูกที่ขึ้นมานะ หรือคุณแม่อาจจะใช้ผ้าก๊อซหรือผ้าอ้อมชุบน้ำต้มสุกเนี่ยเช็ดทำความสะอาดบริเวณซอกฟันแล้วก็ฟันก็ได้เช่นกันนะคะ อาจจะใช้แปรงสีฟันหรือไม่ใช้แปรงสีฟันก็ได้ แล้วแต่คุณแม่ถนัด แล้วก็ถ้าฟันขึ้นแล้วนะคะ คุณแม่ควรใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์สำหรับเด็กนะคะ เพียงแค่นิดเดียวนะ อาจจะเท่าแค่เม็ดข้าวสารก็พอนะสำหรับฝึกนะคะ ให้ลูกแปรงฟันใช้ยาสีฟัน ถ้าลูกของเรามีการกลืนกินยาสีฟันก็ไม่เป็นไร เพราะเพียงปริมาณที่เล็กน้อยมากๆ หลังจากที่เราแปรงฟันให้ลูกเสร็จแล้วนะ ควรจะใช้ผ้าชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ เช็ดทำความสะอาดฟันอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้ล้างนะคะ ยาสีฟันนะ หรือว่าคราบน้ำนมนะที่ลูก กินเข้าไปนะคะ คราวนี้ถ้า ดีที่สุดนะคะคุณแม่เมื่อฟันของลูกเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยหรือประมาณ 6 เดือนเนี่ยอยากแนะนำคุณแม่ว่าควรที่จะให้ลูกงดนมมื้อดึกไปเลย ฝึกหย่านมมื้อดึกไปเลย เพราะถ้าฟันขึ้นแล้วยังกินนมมื้อดึก โอกาสที่ลูกจะฟันผุมีได้สูงมากๆ แล้วก็ถ้าลูกอายุประมาณ 1 ปีหรือประมาณ 1 ปีครึ่ง แนะนำว่าควรฝึกลูกเนี่ยให้หย่าขวดนมนะคะให้กินจากแก้วหรือใช้หลอดจะดีกว่าเมื่อลูกประมาณ 1 ปีขึ้นไป ยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ การฝึกลูกหย่าขวดนมยิ่งยากขึ้น การฝึกในเรื่องของงดมื้อดึกเนี่ยจะยากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็สำคัญเมื่อลูกเริ่มรับประทานอาหารแล้ว อย่าให้ลูกติดรสชาติอาหารหวาน เพราะจะส่งผลทำให้ลูกเนี่ยค่ะเกิดฟันผุได้ง่าย แล้วก็เมื่อลูกของคุณแม่อายุประมาณ 1 ปีขึ้นไป คุณแม่ควรที่จะพาลูกไปพบคุณหมอฟันนะเพื่อที่คุณหมอฟันจะได้พิจารณาว่า ควรที่จะเคลือบฟลูออไรด์หรือยังนะคะให้คุณหมอฟันแนะนำการดูแลช่องปากของลูกการดูแลฟันของลูกเมื่อลูกฟันขึ้นแล้วนั่นเองค่ะ